สวัสดีครับกับเกม LINE Rangers แต่คำพูดแนวนี้มาจากใครเอ่ย คุณบอยสติลหรือเปล่า ข้างหน้าไปอะไรอะทำเกี่ยวกับจักรจักรวงวงนะ คล้ายดี แจกมาการูนห้าอันนะ มันต้องมาการอนหรือมาการูน โอเค วันนี้แจกขนนกด้วย นอกจากเรามี Random Special Stage แล้วนะครับ อันนี้เราจะมีอย่างอื่นเพิ่มด้วย เพิ่มเติมมาด้วย อันนี้ก็จะลงที่ Channel ใหม่เลยครับ ใครเข้ามาก็คงเจอกันพอดีแหละ อืม อ่ะ โหลดช้าสักหน่อยแล้วกัน พักผ่อนแกยา ไม่อยากพอสมันครับ พอสแล้วเดี๋ยวภาพและเสียงมันจะไม่ตรงกัน มันก็ปรับแก้ได้แล้วนะ ขยับเสียงขยับภาพเอา แต่สุดท้ายมันก็ไม่ตรงกันอยู่ดีครับ มันต้องมีเหลื่อมๆกัน โอเคครับ ที่เราจะมาทำเพิ่มเติมนอกจาก Random Special Stage นั่นก็คือ VS Battle Mode ครับ วันจันทร์เราจะมางัดกับเพื่อนครับ Battle Mode ก็ไม่ใช่เพื่อนนี่นะ เป็นคู่ต่อสู้ โอเค ก็จะสู้วันละห้าครั้งครับ ทุกๆวัน เราดูที่สุดสัปดาห์เราจะได้อันดับสักเท่าไหร่ แต่นอกเวลาผมก็เล่นนะ แต่นี่ในเวลาก็จัดไป เออ อันนี้สำหรับมือใหม่ด้วยแล้วกันครับ Battle Mode วันแรกเราก็จะแนะนำการเล่นให้เป็นพื้นฐานแบบผมก็ทำพื้นฐานหลายๆอย่างมา ก็อย่างน้อยก็เหนื่อย จากนั้นก็ควรจะรู้ว่ามันคืออะไรสำหรับ Battle Mode นี้จะได้ขนนกจะใช้ขนนกพิเศษนะครับ ขึ้นชั่วโมงละหนึ่งครั้ง และก็จะทำอันดับตามนี้แล้วครับ ลงเล่นอย่างต่ำหนึ่งครั้งจะได้ ยี่สิบ Ruby ครับ ทุกสัปดาห์ มันสุดสัปดาห์เขาก็จะแจกมาให้เรา ถ้าทำอันดับได้มากกว่านั้น ทำคะแนนได้มากกว่านั้น ก็จะได้รางวัลสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับ หรือเราจะหวังที่หนึ่ง หนึ่งพันนั่นเหรอ ให้ตัวท็อปก็ทำเถอะ เนี่ยเขาไป แปดพัน แล้วเราเท่าไหร่อ่ะ เราพันห้ามั้ง พันห้าหรือพันเดียว ไม่ถึงพันห้าแน่นอน พันเดียว จะดูเลยครับ ไกลเพิ่งจะลงเล่นไปรอบเดียวเอง วิธีการเล่นเป็นยังไงไปดูกันครับ กด Battle เข้าไป เตรียมไอเทมต่างๆครับ เลือกเพื่อนได้ด้วย เนี่ยคนนกเลหกสิบนาที วิธีสู้ทำไงครับ กดทีมลุยเลยครับ ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้น แล้วก็ดูระยะแล้วก็ส่งเพื่อนครับ จบแล้วครับ เลเวลต่ำๆจะเป็นประมาณนี้ครับ มันก็ไม่ได้ยากอะไร โอเคครับจบแล้วหนึ่งรอบเราจะได้เงินจำนวนหนึ่งค่าประสบการณ์ได้หรือเปล่าไม่รู้ เราชนะต่อเนื่องก็สะสมไปครับไม่มีอะไรให้ท่านให้ ก็แค่ เป็นสถิติเฉยๆ Point earn ก็จะสู้คนที่คะแนนมากกว่าเราเราก็จะได้แต้มเยอะครับ ที่สำคัญที่เขากลัวกันคือการติดบั๊กครับ เพราะบางด่านมัน บางรอบมันจะออกมาเยอะเป็นพิเศษครับ จะเรียกกันว่าโกงเลยแหละ โอเคครับลุยกันรอบที่สองเลยโอ้รวดเร็วเหลือเกิน ห้ารอบรอบสองนาทีก็พอแล้วมั้ง คนนี้เขาก็คะแนนมากกว่าเราครับเราก็โอเคชอบ แต่ยังว่าครับเลเวลยังต่ำอยู่ครับนี่ครับมีดาวมีโล่พวกนี้ด้วยครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดในส่วนนี้กันเพิ่ม ในโหมดนี้สำหรับคนที่ต้องการ Ruby เพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มมากกว่า ยี่สิบ ก็จะเป็น สามสิบ สี่สิบ ไป เราก็จะ ได้ Ruby ไว้เปิดกาชา แต่ถ้าเลเวลยังไม่เยอะ เลเวลยังไม่เต็มแนะนำไปไปเล่นที่ Endless Mode นะครับ เพราะใช้ขนนกอันเดียวกัน Endless Mode เราจะได้ค่าประสบการณ์เยอะมากครับ และได้เงินเยอะกว่าในส่วนนี้ครับ ไปเก็บเลเวลไปก็ไปให้ไปในส่วนนั้น ส่วนนี้ไว้สำหรับคนที่แบบเลเวลเริ่มเยอะแล้ว เลเวล เลเวล Ranger มันเริ่มเต็มทุกตัวแล้ว ก็ให้มาสู้ตรงนี้ดีกว่าครับ เผื่อได้ Ruby เพิ่มบ้าง โอเค ดูตรงนี้มีอะไรบ้างนี่ครับ เริ่มใหม่เริ่มที่ศูนย์ point ก็ประมาณพัน point แล้วมั้ง เกินพันสองเราก็จะเปลี่ยน ยศเปลี่ยนบาร์เปลี่ยนตำแหน่งนี้ครับ เพิ่มไปเรื่อยๆ และยิ่งเจอยศสูงๆครับ Ranger มันก็จะออกมาแบบซับซ้อนมากขึ้นครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดต่างๆครับ อ่า ranking reset ทุกวันจันทร์ครับ ประมาณตีสี่มั้ง น่าจะตีสี่วันจันทร์ เดี๋ยว ranking จะอัปเดตใหม่ทุกห้านาทีครับ ทุกห้านาทีมันจะรีอันดับล่าสุดให้ Reward สำหรับรางวัลจะนับแค่อันดับโลกนะครับ อันดับเพื่อนไม่เกี่ยวกัน แล้วก็ส่งให้ใน gift box เลยครับ เมื่อถึงเวลาแจก และนี่ครับ คะแนนก็จะได้จากความแตกต่างของ คะแนนที่เรามีอยู่ อันดับที่เรามีอยู่ คือเจอแรงสูงกว่าเราก็จะได้คะแนนเยอะครับ เจอแรงต่ำกว่าเราก็จะได้คะแนนน้อย ถ้าใครไม่เข้าเล่นก็จะไม่ได้นะครับ ควรจะเข้าเล่นอย่างน้อยหนึ่งครั้ง เขาก็จะแจกแค่ ยี่สิบ Ruby ครับ ก็ยังดีสำหรับมือใหม่ โอเคครับ อธิบายไปคร่าวๆแล้ว ลุยกันครับ รอบที่สาม วันจันทร์เราคงไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นมั้ง เพราะอันดับก็ยังรีกันใหม่อยู่ และอันดับเราก็ยังต่ำอยู่ด้วยครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะเกิน พันสองร้อย แหละ ก็จะหดไปอีกขั้น เริ่มมีศัตรูแล้วครับ เลเวลต่ำๆนี้ เออดูไปก่อนแล้วกัน ดูไปเถอะ ว่าจบแล้วไม่ตื่นเต้นเลย ไม่เป็นไรครับ อดทน พรุ่งนี้ยังมีครับ พรุ่งนี้มีหน้าหงายกันบ้างแหละ ทีหลังวันจันทร์แล้วก็มาคุยกันขำๆแล้วกัน โอ้ อันนี้จะทำทั้ง Random Special Stage เลยนะครับ แล้วก็ VS Battle Mode ด้วย เอาให้เพลินเลยล่ะทีนี้ อันนี้จะเป็นคลิปลงใน Channel ใหม่นะครับ ก็คือ Channel ที่เห็นล่าสุดนี้แหละ แล้วก็ขอขอบคุณด้วยที่ช่วยติดตาม คือถ้าคลิปไหนสนุก คลิปไหนชอบ ก็แชร์ด้วยก็ดีครับ คือสำหรับ Channel นี้ก็จะเกิดและตายไปพร้อมๆกับเกม LINE Rangers ครับ <laughs> คือถ้าใครยังเล่นเกมนี้อยู่ครับ ยังสนุกอยู่ก็ โอเค ลุยกันครับ Channel หลักผมจะได้เอาไปทำอื่นๆบ้างครับ จบแล้ว <laughs> ไม่ค่อยสนุกเลย อย่าเจออันดับต่ำกว่าเราแล้วก็จะได้คะแนนน้อยลงครับ แต่ก็สิบกว่าละสิบแปดนะ โอเคครับ พรุ่งนี้มันคงจะโหดกว่านี้ ต่อไปก็เป็นแบบปกติครับคือการบ่น เราต้องบ่นครับ มีอะไรให้บ่นบ้าง อ่า เราจะดู เรนเจอร์ของตัวท็อประดับโลกกันครับ วันเดียวก็ไป แปดพัน แต้มนะครับ นี่ครับ เอริกะผมยังไม่รู้ skill เลย เมฆพิษครับ สิบสี่ วิครับ สามเท่าครับ เทียบกับอินเดียโคนี่เป็นไงวะ เขามีอินเดียโคนี่ไหม ไม่มี สิบสี่ วิ สามเท่า ผมมี ผมจะถอยไปดู ขออนุญาตถอยไปดู ดูตรงนี้มันจะทำให้เราก็ได้เปรียบมานิดนึง เขาเรียกว่าได้เปรียบแล้วป่ะ คือเราไม่ใช่ระดับโลกไง เท่ากันครับ skill เดียวกัน แต่อันนี้ Attack ล้านสี่ครับ เลือดห้าล้านแปด ไปดูตัวท็อปกัน คือถึงผมจะเก่งยังไง ถึงน้องจะชมว่าเก่งยังไง แต่ไปเทียบกับระดับโลกแล้วผมก็อ่อน โอเคนะ ชัดเจน damage เท่าไหร่ลืมไปแล้ว ก็เทียบกันเองแล้วกันครับ แต่เลือด โอ้โห สี่สิบเอ็ดล้านเลยเหรอ โอ้ย แต่ผมก็สนับสนุนตัวอินเดียโคนี่นะ เพราะมันโจมตีเร็ว เอริกะมันโจมตีช้าเดินช้าครับ มันไม่ทัน ไม่ ไม่ทันใจอะ โจมตีช้ามันบางทีอาจจะไม่ได้ออก skill แต่เลือดมันเยอะเนี่ย เลือดมันเยอะครับและยืนไกล ที่จะตีมันถึงก็คือบอสครับ บอสเท่านั้น ก็ได้เปรียบอยู่ ตัวนี้ครับ สี่สิบแปดล้านนะ อันนี้น่าสนที่สุดแล้ว ยี่สิบแปดวิครับ ใครโดนก็ตายอ่ะ คือเราจะไม่มีสิทธิ์สะสมขุมกำลังเลยครับ เจอไอ้ตัวนี้เข้าไป ก็เลือดมันจะลดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะตาย ใครโดนเข้าไปก็ตายอ่ะ โอ้ยโหดจริงๆ ถ้าเปิดได้ก็อาจจะไม่เอาแปดดาวครับ เอาเจ็ดดาวตัวเทพดีกว่า เพราะมันทำ master ได้ด้วย ที่เหลือก็ตัวเดิมๆครับ ตัวนี้ก็กะขึ้นแปดดาวเหมือนกัน โอ้คิดหนักจริงๆ อยากได้ต้องหลายตัว ผมมั่นใจว่าเขารอของ อี โว แน่เลย นี่มัน very fast ทั้งสองอย่างครับ วิ่งเร็วเติมเกมเร็วครับ แล้วก็ attack speed ที่เร็ว โจมตีเร็ว เมื่อโจมตีเร็วโอกาสออก skill มันก็เพิ่มมากขึ้นไปด้วยครับ โอ้ ก็พูดเหมือนเดิมเลย ก็ทุกครั้งครับแนะนำถ้าน้องยังเลเวลน้อยๆอยู่ ก็เน้นตัวที่โจมตีเร็วครับ แบบจะเอาตัวที่มี skill อะ นอกจากไอ้ตัวเนี้ยถึงจะโจมตีช้าแต่ skill มันทำให้มันออกออก skill ได้เร็ว พอถ้าเอ้ยถ้ามันออก skill อะมันก็จะตีเร็วขึ้น ก็จะโหดขึ้นไปอีก นะครับอันนี้ก็เป็น ข้อเปรียบเทียบได้ ข้อชดเชยกันได้ อันนี้ครับ อันนี้ก็เดินช้าแต่ออก skill แล้วโหดมากครับ เร็วที่สุดแล้ว อย่าให้เขาโกรธเขาโกรธเขาลุย ต่อไปใครดีเอ่ย เราก็ไม่รู้ใครเป็นใครบ้างครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ทีมเป็นเหมือนกันครับ ตัว top ก็ อันเดียวกันแหละ อยากได้ตัวนี้แหละที่จริงแหละ โอเค ผมไปดูทีมผมบ้างก่อนจะปิดคลิปไปสำหรับ VS Team Battle Mode โอเคครับ ดูซิ Evo ได้หรือเปล่า เล็งๆไว้ก่อนครับ กลัวจะเอาไอเทมทำอย่างอื่น โอเคครับ Evo ขึ้นได้ รอครับ รอ Ranger ตัวใหม่มา น่าจะอาทิตย์หน้าครับ จันทร์หรืออังคารหน้า ก็จะมาสักประมาณสิ้นเดือนนี่ สามสิบเอ็ด ถึงวันที่หนึ่งอะไรประมาณเนี้ย หรืออาจจะมาเร็วขึ้นก็ได้ โอเคครับ วันนี้สำหรับ Battle Mode ก็จบแค่นี้ ก็เจอกันประจำทุกวันครับ ทั้งสองช่วงเลย อยากให้มาช่วงกี่โมงบอกด้วยนะครับ ว่างดูกันช่วงไหน จะได้จัดให้ถูกใจ ไม่งั้นจะมาชนกับช่วงห้าโมงเย็นก็จะ อืม ดูไม่ดีมั้ง จะดูกันไม่ทัน และเสาร์อาทิตย์ก็คงจะ มาเร็วเป็นพิเศษเหมือนเดิม โอเคครับแค่นั้นแหละครับ สวัสดีครับ